อุรา พลอดรักกันเพียงลำพัง ต่างหวังเคียงชีวา 4 ปีไม่มีคุณค่า วาสนาพี่ต่ำ คิดหาคนช่วยปลอบใจ นี่ไฉนแพ้ใจลุกราม รักต้องติดลบเมื่อได้พบคนงาม ปวดใจเช้าค่ำ ควรรักพร่ำก่อนเคย จบแล้วบ่นี้ จบแล้วนะคะพี่น้อง เราไปเพลงใหม่อีกแล้วเนาะ สำบายดีสุผู้สุคนค่ะ เจ้าของบ้านก็นั่งตรงวงเต็งแถวนี้แหละนะคะ รอจะตากผ้าห่มนะพี่น้อง มันเอาลงมาก็เจ้าจะบ่พ้อคนงาม คนงามอยู่ข้างหลังนั่นแหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ขยับขาตั้งกล้องก่อนนะ เล่าจ๋ามาแล้วนะคะ ประวัติหลวงพ่อมันจะเป็นประมาณนี้ละค่ะ มันก็เลยหายขาดตรงเนาะค่ะ <coughs> ไอไว้ก่อนนะคะ <coughs> I love you เล่าจ๋ามาแล้วนะคะ ไอ้โลกนี้ไม่มีหัวใจใครแน่นอน หญิงร้ายชายร้อนหยอกย้อนกันปีปน กลิ้งกลอกหลอกลวงกันเวียนวน ฉันจึงเกลียดคนมารักเล่าสุขสำราญ โอ้เล่าจ๋าไหนลองหันมายิ้มหน่อยสิ ยิ้มสิยิ้มสิที่รักยิ้มนานนาน อย่าด่วนใจดำทำรำคาญ ฉันจะแต่งงานกับเธอใต้แสงเดือน ฉันมีฟ้ามุง ฉันมียุงเป็นเพื่อน ฉันมีพื้นดินเหมือนดั่งพื้นเรือน นกหนูเป็นเพื่อนคอยเตือนให้สุขใจ ไม่เชื่ออีกแล้วหัวใจของพวกมนุษย์ ยื้อยื้อยุดยุดฉุดฉันให้ร้องไห้ จะอยู่กับเธอจนวันตุย เพราะไม่มีใครซื่อเหมือนเธอแล้วเล่าจ๋า ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยค่ะ เอา มันสิติดลิขสิทธิ์หยังเป็นไปบ่ได้ละ เพราะว่า <laughs> ร้องสดนะ เคาะมาลงโปงเปงนะคะ ดนตรีก็ประกอบเองนะคะ ประกอบ <laughs> มีดนตรีในหัวใจนะคะพี่น้อง ไอ้โลกนี้ไม่มีหัวใจใครแน่นอน หญิงร้ายชายร้อนหยอกย้อนกันปีปน ลวงหลอกหลอกลวงกันเวียนวน ฉันจึงเกลียดคนมารักเราสุขสำราญ โอ้เราจ้าในลองหันมายิ้มหน่อยสิ ยิ้มสิยิ้มสิที่รักยิ้มนานนาน อย่าด่วนใจดำทำรำคาญ ฉันจะแต่งงานกับเธอใต้แสงเดือน ฉันมีฟ้าเป็นมุ้ง ฉันมียุงเป็นเพื่อน ฉันมีพื้นดินเหมือนดังพื้นเรือน นกหนูเป็นเพื่อนกล่อมเตือนให้สุขใจ ไม่เชื่ออีกแล้วหัวใจของพวกมนุษย์ ยื้อยื้อยุดยุดฉุดฉันให้ร้องไห้ จะอยู่กับเธอจนวันตุย เพราะไม่มีใครซื่อเหมือนเธอและเล่าจา ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการ Subscribe กดไลค์กดใจขอบคุณมิตรภาพ friendship ที่เข้ามาเติมกำลังใจให้กับ Chanisara มาฟังเพลง ร้องสดนะคะเคาะสดร้องสดนะคะ นี่คือการไลฟ์สดนะคะ ยินดีต้อนรับ Welcome Live Room Chanisara channel ค่ะ Live Room Chanisara channel ค่ะ Thank you so much หลาย ๆ เด้อค่ะมิตรภาพที่เพื่อนๆให้มาเนาะค่ะ ชนิสลาก็มาทักทายเพื่อนๆนะคะ สะสมระยะ ทางความสำเร็จอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะกำลังสะสมกิโลเมตรอยู่นะคะ ขอบคุณทุกการ Subscribe กดไลค์กดใจให้กันเนาะขอบคุณหลาย ๆ เด้อที่แวะเวียนเข้ามาเติมกำลังใจให้กับเจ้าของบ้านเจ้าของช่องนะคะ ขอบคุณมิตรภาพจากเพื่อนๆสุขุสุขคนนะคะ พี่น้องเอ้ย ทั้งเพื่อนชาวไทยและชาว ต่างแดนนะคะ ใกล้ๆนะคะ มาหากันได้ที่โลกโซเชียลมีเดียที่ โลกโซเชียลมีเดีย ทุกเบอร์นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทั้งสายดันแล้วก็ช่องหลักช่องรองนะคะ ขอบคุณ